ต่อต้านทั้งแผ่นดินกบฏมุสลิมใกล้สิ้นซาก มันเป็นความจริงครับท่านผู้ชมที่ มันมีการต่อต้านโดย นักรบโซเชียลและก็ในโลกที่มันเริ่มเป็นจริงแล้ว มันมีความจริงปรากฏ ท่านผู้ชมก็เห็นอยู่ว่าเข้าไปดูในโซเชียลเนี่ยเหมือนกับสงครามย่อยๆนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างคนพุทธกับมุสลิมแล้วทุกวันนี้ไม่มีความเกรงใจใดๆด่ามันแบบเหมือนหมูมันหมา มุสลิมแหลมเข้าไปนี่โดนด่าแบบไม่มีชิ้นดีแล้วก็ไม่ได้ด่า โดยไร้เหตุผลนะครับยกคำสอนของพวกมันเองนั่นแหละไปด่ามันแล้วมันเกิดขึ้นในทุกวงการครับมุสลิมหลายคนยังทำใจดีสู้เสือบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ทุกวันนี้เห็นมุสลิมก็ออกไปซื้อของยังเดินได้ในสังคมนี่แหละครับ มันไม่รู้หรอกว่าภายใต้ความนิ่งเงียบภายใต้ทุกหลายๆสิ่งที่มันดูเหมือนกับไม่มีอะไรเนี่ย แต่ในใจของคนพุทธเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันมีการสังเกต ว่าไหนมีตราพระจันทร์เสี้ยวร้านไหนมีพระจันทร์เสี้ยว อ่ะไอ้พวกนี้คลุมฮิญาบมันเริ่มสังเกตเริ่มมีการกระซิบกระซิบเริ่มมีการสะกิดให้ดู ผู้หญิงมุสลิมคลุมมาทั้งตัวขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็ คนไทยก็เริ่มแบบมองแบบด้วยหางตา นี่ฮะนี่คือความน่ากลัวนะครับเพราะเขารับเขารับสื่อ เขารับสื่อแล้วเขาก็พิจารณาและอย่างที่ผมบอกว่าไอ้พวกนี้ไปอยู่ที่ไหน มันก็ต้องเผยธาตุแท้ของมันธาตุแท้ของมันเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคน เข้าข้างกันแบบตะพึดตะพือเรียกร้องทุกสิ่งเรื่องมาก เอออะไรก็อ้างหลักศาสนาแล้วถ้าใครไม่ทำตามที่มันขอมันหัวหมอครับอะไรที่มันร้องเรียนได้มันร้องเรียนแจ้งความได้มันแจ้งความเดินขบวนได้มันเดิน หมายความว่า สังคมนั้นๆจะต้องตามใจพวกมัน โรงเรียนทั้งโรงเรียนถ้ามีมุสลิมสองสามคนก็อาหารนี่ต้องไม่มีหมูนี่คือสันดานต้องเรียกว่าสันดานเพราะว่าอะไรเพราะมันแก้ไม่ได้ และมันก็เป็นแบบนี้ ทุกที่ที่มันอยู่ มันจะไม่ทำเฉพาะที่ที่พวกมันมีจำนวนน้อยมันยังไม่กล้า แต่เมื่อไหร่มันมีจำนวนมากมันจะแปลงร่างจาก แมวกลายเป็นไฮยีน่าจากคนที่น่าสงสารกลายเป็นคนที่พร้อมที่จะฆ่าเราอ่ะและมันเหมือนกับคนโรคจิตนะฮะ คือมันคลั่งซะจนแบบต้องแสดงสัญลักษณ์ ต้องโชว์ว่ามีฉันอยู่ รายการทีวีแต่ละช่องนี่ไปดูนะครับจะต้องมีรูปพระจันทร์เสี้ยวกับดาว คือต้องโชว์ถนนก็จะต้องแบบ จากที่เคยอยู่เตี้ยๆก็ไปต่อเติมให้สูงขึ้นแล้วก็ทำเป็นปล่องขึ้นมาให้เห็นเป็นรูปโดมสีทองไปดูดิครับพยายามโชว์ต่างชาติว่าประเทศไทยนี่เป็นดินแดนมุสลิมลงสุวรรณภูมิมาวิ่งมาตามมอเตอร์เวย์จะเข้าพระรามเก้าก็สร้างมัสยิดสองสามแห่งไอ้ที่อยู่ลึกๆไปก็พยายามต่อโดมขึ้นมา อ่านั่นเส้นมอเตอร์เวย์แต่ถ้าเส้นเส้นบางนาไอ้มอเตอร์เวย์พระรามเก้า ไประยองแต่ถ้าเส้นมอเตอร์ไอ้มอเตอร์เวย์จากบางนาไปที่บางปะอินก็ไปดูดิครับก็สร้างโดมขึ้นมาทั้งทั้งที่มัสยิดนั้นอยู่ห่างถนนไปประมาณเป็นกิโล แต่มันก็พยายามสร้างปล่องขึ้นมา คือเพื่อที่จะโชว์ว่าเอ้ยมุสลิมมุสลิม นี่ฮะมันเข้าข่ายโรคจิตนะครับคลั่ง ต้องโชว์ นั่นนะมันถึงให้ผู้หญิงออกหน้าคลุมกันเหลือแต่ลูกตานั่นนะเป็นที่ตลกขบขันนะจากคนสวยๆหน้าตาดีๆ กลายเป็นถุงดำฮะคิดดูดิครับท่านผู้ชมกลายเป็นตัวประหลาด คนไทยก็เลยไปแซวว่านั่นแหละที่ไปถ่ายรูปที่ปั๊มจังหวัดอะไรมาที่มีไอ้ผู้หญิงมากันสามคันรถแล้วก็แต่งชุดดำทำมือเหลือแต่ลูกตาลงมาเอ้ย ตัวอะไรเอ่ยก็ไปถ่ายกันเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประเทศไทย ต้องไปคลุมเพื่ออะไรครับ ไม่มีพายุทรายเห็นไหมครับทุกวันนี้ ก็เลยสมใจอยากครับคนไทยก็เลย พากันรังเกียจมากขึ้นมากขึ้น และอย่างที่ผมพูดเมื่อสองวันที่แล้วว่าท่าแท้ของมันเผยโฉมที่อนุบาลปัตตานีที่เจ้าแม่กวนอิมที่สงขลาที่ ไปกลั่นแกล้งในอำเภอรือเสาะ หรือแม้กระทั่งเยาวชนเปอร์บูดอ เห็นไหมฮะแล้วก็ ไอ้ซูการโนไปอภิปรายในรัฐสภาบอกว่ากลุ่ม แอล จี บี ที เพศสภาพเนี่ยมุสลิมเขารับไม่ได้เห็นไหมฮะมันทำแต่เรื่องแบบนี้สสแต่ไอ้พวกสสเหล่านี้ถามว่าระหว่างปัญหากัญชากับ ปัญหาความรุนแรงในชายแดนใต้แล้วคุณกมลศักดิ์คุณสุกาโนคุณบรรณอพรรคประชาชาติเนี่ย ในฐานะคุณเป็นสสพื้นที่ชายแดนใต้เนี่ย ระหว่างปัญหากัญชาปัญหา แอล จี บี ที กับปัญหาคนตายในชายแดนใต้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นมาต่อเนื่องปัญหาไหนใหญ่กว่า